คอนโดหรูติดกับห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลตกแต่งพร้อมเข้าอยู่ต้องที่ เอสเซ็นท์ พาร์ควิลล์ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นุ่นพาทุกคนมาอยู่ที่คอนโด เอสเซ็นท์ พาร์ควิลล์ นะคะซึ่งคอนโดนี้เขามีความโดดเด่นในเรื่องของ Facility ค่ะซึ่งเขาจะมีสวนกลางแจ้ง สวนหย่อมกลางแจ้งนะคะแล้วก็ยังมีสระว่ายน้ำกลางแจ้งนอกจากนี้ก็ยังมีห้องออกกำลังกายห้องอ่านหนังสือห้องสันทนาการค่ะและเขาก็ยังมาพร้อมกับอาคารจอดรถทั้งหมด3ชั้นเลยนะคะซึ่งห้องชุดที่นุ่นพร้อมนำเสนอนะคะขนาดจะอยู่ที่ 28.13 ตารางเมตรค่ะเป็นห้องชุดที่ตกแต่งพร้อมเข้าอยู่เลยนะคะและระเบียงของเขารวมถึงมุมห้องนอนสามารถมองเห็นวิวภูเขาด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปชมข้างในกันเลยค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ข้างในห้องแล้วนะคะซึ่งอย่างที่เราเห็นเนี่ยก็คืออย่างแรกเลยก็คือจะเป็นในเรื่องของโซนทำอาหารนะคะซึ่งเขา เป็นสไตล์แบบโมเดิร์นเลยนะคะมาพร้อมกับเซตครัวนะคะไม่ว่าจะเป็นเตาไฟฟ้าแบบฝัง เครื่องดูดควัน เครื่องซักผ้านะคะที่เข้าเซตกันเลยกับ เซตเคาน์เตอร์ครัวนะคะแล้วก็ยังมีซิงค์ล้างจานให้ด้วยมีตัวสำหรับพักจานมีไมโครเวฟชั้นเก็บของเหนือหัวแล้วก็ชั้นเก็บของใต้ซิงค์ด้วยค่ะในส่วนนี้ก็จะเป็นตู้เย็นแบบ2ประตูนะคะมีชั้นรองเท้าให้และอย่างหนึ่งที่นุ่นชอบก็คือเขามีประตูกระจกสไลด์แบบนี้ค่ะซึ่งแยกระหว่างโซนนั่งพักผ่อนกับโซนทำอาหารค่ะ ถัดมานะคะที่อยู่ใกล้กับห้องครัวเลยก็คือห้องน้ำค่ะ ซึ่งห้องน้ำของเขาเนี่ยไซส์ถือว่ากว้างทีเดียวเลยนะคะมาพร้อมกับเซตสุขภัณฑ์ที่จัดเซตได้อย่างสวยงามแล้วก็ให้เน้นโทนสีขาวตัดกับสีเทาซึ่งจะทำให้ดูโมเดิร์นมากยิ่งขึ้นและก็ในส่วนของโซนอาบน้ำเนี่ยก็จะเป็น ประตูม่านกระจกสไลด์แบบนี้นะคะมาพร้อมกับฝักบัวแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็ยังมีช่องตรงนี้ด้วยค่ะ ไว้สำหรับเราวางพวกสบู่ยาสระผมต่างๆค่ะ เดี๋ยวไปดูในโซนห้องนั่งเล่นค่ะ สำหรับห้องนั่งเล่นซึ่งถัดมาจากห้องครัวนะคะก็จะมีเซตโต๊ะไว้สำหรับนั่งรับประทานอาหารนะคะเก้าอี้ก็จะเป็นเก้าอี้แบบนี้นะคะขออนุญาตค่ะเนี่ยค่ะจะเป็นแบบนี้นั่งอยู่สองฝั่งค่ะแล้วก็ถัดมาในเรื่องของโซฟาอันนี้จะเป็นโซฟาเบดนะคะสามารถปรับนอนได้ในกรณีที่เราอาจจะมีเพื่อนมาค้างกับเรานะคะและบางท่านอาจจะงงว่าเอ๊ะนั่งตรงนี้แล้วดูทีวีตรงไหน นี่เลยค่ะ ทีวีอันนี้ หมุนได้แบบ360องศาค่ะ ก็คือจะนั่งดูทีวีในโซนห้องนั่งเล่นหรือว่าโซนห้องนอนก็ได้ค่ะ และห้องนั่งเล่นห้องนี้นะคะเขาเชื่อมไปกับระเบียงซึ่งระเบียงของเขาจะหันไปทางทิศตะวันตกตากผ้าแห้งเร็วมากค่ะและเขาก็ยังมาพร้อมกับมุ้งจีบแบบนี้นะคะ ซึ่งเจ้าของเขาได้เพิ่มในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ตรงนี้เข้ามานะคะ ระเบียงของเขาก็ถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะคะสามารถตากผ้าได้สบายเลยแล้วก็ยังมีก๊อกน้ำไว้สำหรับล้างระเบียงข้างนอกด้วยค่ะ วิวนะคะนู่นนะคะจะมองเห็นวิวภูเขานะคะซึ่งด้านข้างหน้าของเราอันนั้นจะเป็นที่จอดรถของคอนโดนะคะแต่ว่ามันไม่ได้บังวิวภูเขาเลยซึ่งห้องนี้ถือว่าดีมากๆแล้วก็ยังได้รับร่มเงาจากต้นไม้ใหญ่ของคอนโดด้วยค่ะ ไปดูในส่วนของห้องนอนค่ะ พื้นของเขานะคะจะเป็นพื้นไม้ลามิเนตนะคะเน้นลวดลายเหมือนลายไม้ค่ะแล้วก็มีเครื่องปรับอากาศให้ทั้งหมด2ตัวค่ะ ในส่วนของห้องนอนนะคะพอเราเดินเข้ามาก็จะพบกับเตียงขนาดประมาณ5ฟุตนะคะซึ่งก็จะมีช่องเก็บของด้านข้างตรงนี้แล้วก็อย่างที่ทราบก็คือเขามีทีวีให้ด้วยที่หมุนแบบ360องศาแล้วก็ยังมีหน้าต่างที่ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะคะไว้สำหรับรับแสงธรรมชาติและในส่วนของหน้าต่างที่สำหรับเปิดออกนะคะเขาก็ยังมีมุ้งลวดให้ด้วยดังนั้นก็คือจะช่วยกันในเรื่องของแมลงแล้วก็ฝุ่นค่ะ และในมุมนี้นะคะอันนี้จะเห็นว่ามีไฟเหนือหัวด้วยซึ่งเรามี มันจะมีลูกเล่นด้วยนะคะเนี่ยค่ะเรากดตรงนี้ก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ เลิศไปเลยใช่ไหมคะ และถัดมาค่ะ อันนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ แล้วก็เป็นราวแขวนผ้าแบบเปิดนะคะ ไว้สำหรับแขวนเดรสยาวๆ แล้วก็ยังมีชั้นแบบนี้ให้ด้วยนะคะ เป็นลิ้นชักนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยตรงนี้ค่ะ แล้วก็ยังมีพื้นที่โล่งข้างล่างไว้สำหรับให้เราได้เก็บของเพื่อที่จะทำให้ห้องดูสะอาดตามากยิ่งขึ้น และด้านหลังของนุ่น อันนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ซึ่งณตอนนี้เจ้าของยังพักอยู่ในห้องนี้อยู่ ดังนั้นก็จะมีของอยู่ในตู้เสื้อผ้าเยอะ ดังนั้นขอนำเสนอแค่ในส่วนนอกก็คือเป็นแบบ2ประตูแบบสวิงเปิดออกนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอห้องชุดที่มีขนาดอยู่ที่ 28.13 ตารางเมตรที่คอนโด The Essence Park View ค่ะ ซึ่งห้องชุดห้องนี้นะคะ ตกแต่งเป็นสไตล์โมเดิร์น เป็นแบบ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ และเฟอร์นิเจอร์ที่นำเสนอทุกอย่างในนี้จะได้หมดเลยนะคะ รวมอยู่ในราคาซื้อขายค่ะ ซึ่งคอนโดนี้นะคะเขามีสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำกลางแจ้ง ห้องออกกำลังกาย ห้องอ่านหนังสือ โซนล็อบบี้ที่ดูโอ่โถงโอ่อ่าแล้วก็หรูหรามากเลยค่ะ นอกจากนี้เขาก็ยังมีที่จอดรถซึ่งแยกออกไปจากตัวคอนโดนะคะ ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ 3 ชั้นค่ะ และคอนโดนี้นะคะเขาก็ยังอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเดินเพียง 5 นาทีก็ถึงค่ะ แต่ว่าที่คอนโดนี้เขาจะมีรถ buggy ไว้สำหรับรับส่งลูกบ้านด้วยนะคะ แต่ว่าก็จะมีเป็นรอบๆไป นอกจากนี้นะคะเขาก็ยังอยู่ใกล้กับโซนเชียงใหม่บิสเนสพาร์ค โรงพยาบาลชั้นนำอย่างโรงพยาบาลกรุงเทพ โรงพยาบาลเทพปัญญา หรือแม้กระทั่งโรงพยาบาลลานนาค่ะ นอกจากนี้นะคะ การเดินทางไปยังตัวเมืองคูเมืองเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 10-15 นาทีเท่านั้นเองค่ะ และโรงเรียนนานาชาติที่อยู่ใกล้ก็อย่างเช่นโรงเรียนวารี Unity Concord ค่ะ และโรงเรียนนานาชาติอื่นๆ ในพื้นที่รอบๆนี้ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการเข้าชมหรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถที่จะติดต่อนุ่นได้ตามเบอร์โทรด้านบนนี้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ